จะเดินออกมาจากพับพาเปื้องเครื่องนะครับ เดินออกมาก็จะพบกับ ซุ้มประตูแรกนะครับหรือโคปุระนะครับซึ่งเป็นรูป กากบาทนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซุ้มประตู นะครับ เป็นซุ้มประตูแรกนะครับ ก่อนที่จะเดินลงไปเป็นทางดำเนินนะครับ ก็เรียกทางดำเนินที่จะเดินเข้าไปสู่ปราสาทพนมรุ้ง แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นซุ้มประตูแต่เครื่องไม้ จะทำด้วยเครื่องไม้นะครับข้างบนนะครับแต่ก็ผุพังไปหมดแล้วก็จะเหลือร่องรอย เป็นรูปกากบาทซึ่งสันนิษฐานว่า จะเป็นซุ้มประตูแรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะลองเข้าสู่ทางดำเนินครับซึ่งทางนี้นะครับ ทางดำเนินนี้จะเป็น ทางสำหรับพระมหากษัตริย์หรือเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ ที่จะต้องเดินขึ้นสู่ปราสาทพนมรุ้งนะครับ ครับสองข้างของทางดำเนินนะครับหรือเป็นทางเดินของพระมหากษัตริย์เนี่ย จะประกอบด้วย เสา นางเรียงหรือเสานางจรัญนะครับ เป็นรูปดอกบัวตูม สูง1 เมตร 60หรือ 1.6 เมตรนะครับ ซึ่งวางอยู่บนหินทรายนะครับถัดลงมาก็จะเป็น หินทราย นะครับขอบเนี่ยขอบทางเดินเนี่ยจะเป็นหินทรายนะครับ แล้วถัดจากนั้นตรงกลางก็จะเป็น พื้นศิลาแลง นะครับ เมื่อสิ้นสุดทางดำเนินเนี่ยก็จะเข้า สู่สะพานนคราช เสาและขอบสะพาน สลัก มีการสลักลวดลายงดงามมากครับ ราวสะพานทำเป็นลำตัวพญานาค5 เศียร หันหน้าออก แผ่พังพานทั้งสี่ทิศ ซึ่งเป็นลักษณะของเครื่องประดับ พญานาคที่มีรัศมีติดกันแบบนี้เป็นแผ่นอย่างนี้ มันจะเป็นลักษณะ ศิลปกรรมแบบนครวัด ซึ่งมีอายุอยู่ ในพุทธศตวรรษที่ 17 คือ ประมาณพ.ศ. 1643 ถึง 1718 ซึ่งก็ ลักษณะสถาปัตยกรรม เศียรของพญานาค แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ระบุได้ว่า สร้างในพ.ศ.อะไร นะครับ สะพานนคราชเนี่ย ในศาสนาฮินดูเนี่ย จะเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมโลกมนุษย์กับเทพเจ้า เพราะว่า ใครที่ผ่านสะพานนี้มาเนี่ยต่อไปก็จะเป็น อาณาเขตของเทพเจ้านะครับ ซึ่งสะพานที่ เชื่อมระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้าเนี่ยในศาสนาฮินดู เขาจะมีตำนานก็คือ เขาจะ เปรียบเหมือนกับ สายรุ้งนะครับ ซึ่งในเอเชียตะวันออก และประเทศอินเดียเนี่ยเขามักจะ เปรียบเทียบสายรุ้งนะครับ เขาจะ เปรียบเทียบกับงูหรือนาคนะครับซึ่งมีหลากหลายสีนะครับ ซึ่งเมื่อมีสายรุ้งเนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบเป็นว่า นาคเนี่ยได้ชูหัวขึ้นไปยังท้องฟ้า หรือว่ากำลัง ดื่มน้ำจากทะเลซึ่งเราจะคุ้น กับคำที่ว่านาคเล่นน้ำนะครับ ซึ่งตำนานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ในบางครั้งนะ เขาก็จะกล่าวถึง งูหรือนาค สองตัวนะครับซึ่ง นั่นก็คือมันที่เราเห็นว่าเกิดรุ้งกินน้ำ สองสายนะครับก็คือนาคสองตัวเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ ซึ่ง รุ้งกินน้ำคู่เนี่ย ในทางฮินดูเนี่ยเขาถือว่าเป็นเครื่องหมาย แสดงทางเดิน ของเทพเจ้าไปสู่ท้องฟ้านะครับ เนี่ยลักษณะของ รุ้งกินน้ำคู่เนี่ยหรือ นาคกินน้ำสองตัวเนี่ย จึงเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้สร้าง นาค เป็นราวสะพานนะครับ ซึ่ง เปรียบเหมือนตัวแทน ของทางเดินแห่งเทพเจ้าที่จะขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ ตรงกลางสะพานนคราชเนี่ย จะสลัก จำลองเอาไว้บนโลกมนุษย์เป็นลายเส้นเป็นรูป ดอกบัวบาน8กลีบ ซึ่งในศาสนาของฮินดูเนี่ยอาจหมายถึง ทิศทั้ง8แห่งจักรวาล แล้วก็จะมีเทพ ประจำทิศทั้ง8นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายว่า เทพประจำทิศทั้ง8อ่ะและก็มีพาหนะ ของเทพทั้ง8อ่ะ มีเทพอะไรบ้างนะครับ หรืออีกความหมายหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นจุด ที่กำหนดของ ผู้ที่จะมาทำการบูชาเทพเจ้าจะได้มาตั้งจิตอธิษฐานขอความคุ้มครองจากเทพเจ้า หรือพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่จุดแห่งนี้นะครับ สำหรับ เทพเจ้า ทั้ง8ทิศนะครับ คือทิศตะวันออกนะครับ เทพที่ประจำทิศ ตะวันออกก็คือพระอินทร์นะครับซึ่งเป็นเทพแห่ง สายฟ้านะครับฟ้าแลบฟ้าร้อง นะครับ พาหนะ ประจำพระอินทร์ก็คือช้าง ทิศที่สองก็คือทิศตะวันตกนะครับ เทพก็คือพระวรุณนะครับซึ่งเป็นเทพ แห่งความสมบูรณ์นะครับหรือเป็น เก็บเทพแห่งน้ำนะครับ พาหนะของพระองค์คือ นาคครับ ทิศที่สามคือเทพประจำทิศเหนือ คือท้าวกุเวน ซึ่ง เราจะรู้จัก ในนามของท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเทพแห่งโชคลาภและเป็นเทพแห่งสมบัตินะครับ พาหนะของ ท้าวกุเวนคือคชสีห์ ทิศที่สี่คือทิศใต้ เทพเจ้าประจำทิศนี้ก็คือพระยมครับซึ่งเป็นเทพแห่งความตาย พาหนะของพระองค์คือ กระบือนะครับทิศที่ห้า คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เทพประจำทิศนี้คือพระอิศวร ซึ่งเป็นเทพแห่งการทำลายล้างนะครับพาหนะของพระองค์คือ โค ทิศที่หกคือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะเทพ ประจำ ทิศนี้คือพระ อัคนีนะครับซึ่งเป็นเทพแห่งไฟ พาหนะของพระองค์คือ ระมาดหรือแรด ทิศที่7คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เทพประจำทิศนี้คือพระนิรฤติ ซึ่งเป็นเทพแห่ง อสูรนะครับ พาหนะของ พระองค์คือ ลากสด ทิศที่8คือทิศสุดท้าย คือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เทพประจำทิศนี้คือ พระพาย ซึ่งเป็นเทพแห่งลม พาหนะของพระองค์คือม้า ต่อจาก สะพานนาคราชนะครับ สิ้นสุดสะพานนาคราชนี่ก็ จะเข้าสู่ ดินแดนแห่งเทพเจ้านะครับ พอพ้นจากสะพานนาคราชเป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นดินแดนของเทพเจ้าแล้ว เพราะสะพานนาคราชเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง โลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้านะครับ เมื่อผ่านสะพานนาคราชมาก็จะพบบันไดขึ้นปราสาทนะครับขึ้นสู่ ยอดเขานะครับ ก็จะทำเป็น ขั้นบันไดนะครับ สูงชันขึ้นไปเหมือนกับเดินสู่ยอดเขา ซึ่ง ในฮินดูก็จะเทียบ ว่าขึ้นสู่ยอดเขาพระสุเมรุซึ่งเป็น ที่อยู่ของพระศิวะนะครับ ก็จะทำด้วย หินทรายนะครับเป็นบันไดหินทราย ทั้งหมดจะมีอยู่52ขั้นนะครับ แล้วก็จะ ทำเป็นที่พักนะครับจะไม่ขึ้นรวดเดียวนะครับจะทำเป็นที่พัก ถึง5ชั้นด้วยกันนะครับ ชานพัก แต่ละชั้นจะมี เสาหินทรายนะครับ ซึ่ง จะเจาะ รูอยู่ตรงกลางนะครับ มีรูอยู่ตรงกลาง ซึ่งสันนิษฐานว่า จะใช้สำหรับปักธง หรือ อาจจะเป็นเสาโคมไฟนะครับ ที่ใช้สำหรับ ในเวลาที่มี พิธีกรรมต่างๆ เราก็มายืนอยู่หน้าปราสาทพนมรุ้งนะครับ ถ้าผ่านสะพานนาคราช ชั้นที่2นี้ไปก็จะเข้าสู่ ปราสาทพนมรุ้งนะครับซึ่ง ด้านในจะ มีรูปแกะสลักอย่างไรหรือว่า มีสถาปัตย์อะไรต่างๆนะครับเราก็ จะได้ชมกันคลิปหน้าต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ